Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
น้องยิ้มหน่อยสิ
Happy birthday to you.
เชอรีนยิ้มหน่อย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อีกรอบนึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะเป่าเป่าเป่า
เป่าลูกเป่าเป่า
เอาเปล่า
อย่าเพิ่งหนูขอพรก่อน
อ่ะขอพร
หนูขอพรก่อนค่ะ
ขอพรให้หนูเรียนเก่งๆตั้งใจเรียน
ขอให้อะไรคะ อะไร ค่ะ แล้วอะไรอีก อะไรอีก
จำไม่ได้แล้ว
เอาอีก ขออีก ขออีก ขออะไร
ตั้งใจเรียนและเรียนเก่งๆ
สาธุ
โอเค
ตั้งใจเรียนและเรียนเก่งๆ
โอ้
เอ๊ะ
อีกค่ะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ด้วย
นี่ค่ะทางนี้ค่ะ
อีกอันหนึ่ง
มาทางยายนี่
ไม่ใช่
มาทางยายมาทางยาย
อีกอันหนึ่ง
มาทางยายมาทางยาย
เรียนหนังสือเก่
โอ้ยอย่ามาใกล้ลูกโป่ง
ง
เอาค่ะหนึ่งสอง
เลยเว้ยมันมีแก๊ส
ๆพูดง่ายๆนะคะ
เอาแรงๆ
เอ๊ะ
เอ้ย
เอาหอมแก้มก่อน
อีกอันหนึ่ง
ขอพรยายหน่อย
มาได้แล้วได้แล้ว
หอมแก้มก่อน
เชอรินขอพรยายหน่อยขอพรยายหน่อย
เอาขอนพรยาย
เรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีนะคะอย่าเถียงกับยายนะคะ
อย่าเอายายไปทิ้งนะคะ
อย่าไปทิ้งขยะนะคะ
อย่าเอายายไปทิ้งขยะนะคะ
เอาไปขอพรยายไพ
ถอดหมวก
ขอพรยายไพ
ไปขอ
ไม่ต้อง
เชลิน
พรยายไพ
ถอดหรอกลูกมันสวยแล้วไม่ต้องถอด
ถอดหมวก
เอาไปขอพรยายไพ
ถอดบอก
ถอดหมวกก่อน
ถอดก็ถอดนะ
เออเอาไป เอาไปขอพรยายไพค่ะ
อร่อยทำไมล่ะมันสวยอยู่ใส่มาเลยลูกใส่มาเยอะเลย ใส่หมวกเอาหมวกเจ้าของมันเกิดเป็นสัญลักษณ์เอาหมวกมาก่อน
โอ้
เจ็บข้าง
กว่าจะได้พร
อ่ะพนมมือขึ้นลูก
อะไรพี่เบสเขารอ
โอ้ยกว่าจะได้ตุ๊กตา
ขอให้เจ้าของวันเกิดขอให้น้องเชอรีนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุข
อะไรอ่ะ มันกินได้เหรอ
กินได้
มากๆนะเรียนหนังสือเก่งๆนะเป็นแพทย์หญิงเลยเนาะ
เอาไปเลยสามอัน
ฮะ
แพทย์หญิงเชอรีน
เป็นตำรวจได้ไหม
เป็นตำรวจได้ไหม
แพทย์หญิงณัฐนิชาแพทย์หญิงณัฐนิชาเจริญกุล
หรือว่าจะเป็นโจร
ไม่เป็นสักอย่าง
เป็นตำรวจได้ไหมหรือว่าจะเป็นโจรเอาเบสเอาของขวัญได้ไหม ของขวัญพี่เบสมีเซอร์ไพรส์น้องหลับตาน้องหลับตา
เอาของไม่ของเจ้ด้วยนะกับของพี่เวนอ่ะของเจ้ด้วย
เออเอาหลับตาหลับตาหลับตา
โอเค
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
โอเคคุณนะ
เร็วนะเร็วนะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
แพทย์หญิงณัฐนิชา
เร็วนะ
นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะให้
หลับตาไว้นะหลับตาไว้นะ
หลับตาไว้หลับตาไว้
คลิปเดินต่อเนื่องนะเร็วๆนะเร็วๆนะ
จะโดดแน่
พี่เบสเร็วๆนะเขาบอก
กำลังคุยกันอยู่จะของไผ่
เอา อย่าพึ่งยายออกก่อน
เอาก่อน
เอาเขากวางอยู่ทางพุ่น
กล้องอยู่ทางพี่
เหรอไม่ให้น้องเดาว่ามันคืออะไรก่อนนะ
เราคืออะไรก่อน
คืออะไร
เอาให้น้องจับสิ
เขา
ให้น้องจับ
คืออะไร
เขารับตาไว้อยู่
คืออะไรหลับตาไว้อยู่คืออะไร เอาลืมตาละ
เล็บ
เล็บอ่ะ
อ่ะหลับตาหลับตาอีกหลับตาอีกหลับตาอีก
หลับตาหลับตาก่อน
อ่ะอันนี้อะไร
อันนี้คืออะไร
ว้าว
ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหม
ชอบ
ของพี่เบสพี่เบสมอบมาอ่ะมาพี่เบสมอบมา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 
ของฟรีด้วย
เหมือนพี่เจ๊กิน
เจ
เอามา
เลย
รินก็เดินมาหาพี่เบสสิลูกเจรินก็เดิน
เอามันกล้องอยู่ทางนี้พี่
มันมี
ไป
เบสมา
หลายอันมันมีหลาย
เลยไปเลย
มีหลายอันมีหลายอัน
อัน
มีหลายอัน
เออ
มีหลายอัน
เอาก็ให้น้องวางไว้
ก็ให้ วางไว้วางไว้
ให้น้องวางไว้ โอ้ยเจ้าของมันเกิดอย่าเอาออกลูก
อ่ะหลับตาหลับตาอีกหลับตาอีก อ่ะ
ตากันนะหลับตากันนะมันคืออะไร
อะไร
เอาลอยไม่แต่มือตา
กระเป๋า
ไม่แต่มือตา
โอ้สิเล่นเบิดคืนบ่เนาะ
อ่ะหลับตาอีกหลับตาอีก
หลับตากันหลับตากัน อ่ะพี่เบสมาพี่เบสมาใส่มือ
โอ้ยมีอีกแล้วมันจะเล็ก
โอ้ยมีอีกแล้วมันคืออะไรมันคืออะไร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามคืออะไร
อ้าวกันนา
ฮะมันชื่ออะไรนะ
แอน
อันนา
แอนนาแอน
นา
ว้ายดูเค้ก
นา แอนนาอ่ะต่อหลับตาหลับตา
แม่ดูเค้ก
อ่ะหลับตาอีกหลับตาอีก
หลับตา อย่าเพิ่งลืมตานะ
มันสิบเล่นเบิร์ดมื้อนี่วะ
อะไร
ว้าว
โอ้ยมีแต่แนวมากมาก
อ่ะหลับตาอีกหลับตาอีก
ว่าแบบไม่ตื่นเต้นแล้วมันเยอะเกิน
อ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอาคืออะไรเอาคืออะไรคืออะไร
ลืมตา
อันนี้อะไร
หนึ่งสองสาม
ว้า
ยังไม่เห็น
ว
อะไร
สโนว์แมน
สโนว์
อ่ะ
snowman
แมน
หลับตาอีกหลับตาอีก
จำได้ไหมไปจำไม่ได้ดิ
เอามันรู้จักหมดเลยเว้ย
อ่ะ
คืออะไรคืออะไร
กระเป๋า
กระเป๋า
ไม่ใช่ระบายสีโอเคหมดละ
หมดแล
หมดแล้วเหร้อ
วโอ้โห
โอ้โห
แกะเลยแกะเลยแกะ
โอ้
อ่ะ
เลย
แกเลยแกเลยแก
แกะสิ เชอรี่มันไม่ได้เป็นตัวอย่างนั้นนะต้องแกะก่อน
เออต้องแกะ
มาเจ๊แกะให้
มันคือโอลาฟไงจำโอลาฟไม่ได้หรอ
ให้แกะก่อน
โอ้
ดูเขาจับอะไรดูเขาจับอะไร
จับเล็บจับเล็บ
โอ้โหอันนี้ตัวอะไรนี่
ดูแอนนา
ตัวอะไร
เอลซ่า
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 แล้วอีกตัวหนึ่งอะไรเชอรี่
ของเล่นเพิ่นหลาย